สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเล่าไปเรื่อย วันนี้จะพาทุกท่านไปย้อนรอยคดีสยองขวัญ ซาลาเปาเนื้อคน คดีนี้เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ผู้ต้องสงสัยคือ หวางซิเหลียน ถูกสงสัยว่าได้ฆ่ายกครอบครัวเจ้าของภัตตาคารที่มีสมาชิก เก้า คน รวมถึงลูกจ้างของภัตตาคารอีกด้วย โดยอายุของผู้เสียชีวิตอยู่ระหว่าง เจ็ดถึงเจ็ดสิบ ปี เมื่อการฆาตกรรมนี้ถูกเปิดเผย ก็เกิดข่าวลือเรื่องการใช้เนื้อจากผู้ตายมาทำซาลาเปาแล้วขายส่งให้กับร้านอาหาร ถือเป็นกรณีสุดช็อกในฮ่องกงและมาเก๊า แต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังเรื่องนี้ รบกวนทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อๆไป และเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ จุดเริ่มต้นของเหตุการณ์สยอง ภัตตาคารแปดเซียนเปิดกิจการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ โดยนักธุรกิจชื่อเจิ้งเหอหลิน ซึ่งเดิมเขาเป็นคนขายเนื้อ แต่เจ้าของตลาดได้ช่วยเหลือให้เงินกู้เพื่อให้เขาเปิดร้านอาหาร ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เขาแต่งงานกับภรรยาชื่อชุมไหวยี่ เขาเป็นพ่อของลูกห้าคน และเป็นที่รักของผู้คนที่อาศัยอยู่ในบริเวณใกล้เคียง เพื่อนบ้านกล่าวว่า เจิ้งเหอหลินเป็นคนซื่อสัตย์ อัธยาศัยดี เสียแต่ภรรยาของเขาติดไพ่นกกระจอก และมักจะเข้าออกคาสิโนอยู่เป็นประจำ การหายไปของครอบครัวเจ้าของภัตตาคาร ในเดือนเมษายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก พี่ชายของเจ้าของภัตตาคารได้ส่งจดหมายถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ช่วยตามหาน้องชายและครอบครัว เนื่องจากขาดการติดต่อไปตั้งแต่สิงหาคมปีที่แล้ว โดยเกรงว่าจะเป็นอันตราย พร้อมระบุชื่อชายผู้ต้องสงสัยมาด้วย โดยชื่อของผู้ต้องสงสัยคือ หวางซิเหลียง โดยในขณะนั้น หวางซิเหลียง มีอายุ ห้าสิบ ปี อาศัยอยู่กับบุตรชายวัย ยี่สิบ มีฐานะร่ำรวย และคิดที่จะอพยพครอบครัวของเขาไปตั้งรกรากอยู่ที่ฮ่องกง นายหวางซิเหลียงเคยทำผิดกฎหมาย ถูกจำคุกในฮ่องกงมาแล้ว ห้า ปี มีแหล่งข่าวบอกว่าในระยะหลังๆ เขามักจะทำตัวเป็นเจ้าของภัตตาคาร โดยบอกว่าเจ้าของคนเก่าได้ขายกิจการให้กับเขาแล้ว การพบชิ้นส่วนมนุษย์ โดยก่อนหน้าที่พี่ชายเจ้าของภัตตาคารจะร้องเรียนไป ได้มีการพบชิ้นส่วนมนุษย์จมอยู่ในทะเล ในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่ามีผู้เสียชีวิตสี่คน ต่อมาได้มีพนักงานทำความสะอาด ได้พบเศษกระดูกจำนวนมาก มีลักษณะแตกละเอียดถูกทิ้งอยู่ภายในถังขยะ ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นชิ้นส่วนของกระดูกไก่ แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบจึงพบว่าเป็นของมนุษย์ และพบว่ามันถูกทิ้งมาจากภัตตาคารแปดเซียน เมื่อถูกสอบสวนอย่างหนัก นายหวางซิเหลียง ผู้ต้องสงสัยได้รับสารภาพว่า ตนเป็นคนฆ่ายกครัวเอง เนื่องจากภรรยาของเจ้าของภัตตาคารติดหนี้การพนันกับเขาเป็นเงิน หกแสนหยวน เมื่อเขามาทำการทวงถามในช่วงค่ำหลังจากการปิดร้านกลับไม่ได้รับความสนใจ จึงบันดาลโทสะสังหารสองผัวเมีย หลังจากนั้นก็ทยอยสังหารคนในครอบครัวจนครบเก้าศพ ส่วนเชฟของร้านเขาได้ทำการสังหารในวันรุ่งขึ้นตอนมาทำงาน แล้วติดป้ายหน้าร้านว่าปิดสามวัน เมนูเนื้อคน นายหวางซิเหลียงสารภาพว่าได้นำเนื้อของเหยื่อมาปนกับเนื้อหมูเพื่อทำซาลาเปา ส่วนกระดูกเขานำมาทุบจนละเอียดแล้วนำไปทำน้ำซุป แต่ชิ้นส่วนศพมีจำนวนเยอะ เขาจึงนำบางส่วนไปทิ้งตามที่ต่างๆ ขณะอยู่ระหว่างคุมขัง นายหวางซิเหลียงได้ฆ่าตัวตายโดยใช้เศษแก้วกรีดแขนตัวเองเป็นรอยลึกทำให้เสียชีวิตในที่สุด ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังคลิปนี้จนจบนะครับ